สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้มาในหัวข้อ การวัดความยาวเป็นเมตรและเซนติเมตร กิโลเมตรและเมตรอ่ามันมีความเกี่ยวข้องกันยังไง ไปดูกันเลยนะคะ อ่าถ้าเราอยากวัดความยาวของสิ่งของขนาดใหญ่เออเช่นอะไรลูก อย่างเช่นตู้เย็นใช่ไหม โทรทัศน์ อะไรอีกคะ โต๊ะกินข้าวใช่ไหม สิ่งของพวกนี้นะคะ มีขนาดที่ใหญ่ถูกไหม แล้วถ้าเราอยากรู้ว่าความยาวของมันเนี่ยเท่าไหร่เราควรจะที่จะใช้เครื่องมือวัดชนิดใดดี อ่ะ ยังจำได้ไหมเครื่องมือ เอ่อที่ครูสอนไปคลิปที่แล้วนะคะ อ่ะ อ่ะในวันนี้นะคะมาทบทวนกันนะ ตัวแรกเลยก็คือไม้บรรทัดใช่ไหม ตัวนี้คือหาง่ายมาก อ่ะตัวที่สองก็คือ สายวัดตัวอ่าไม่ลืมกันนะ ต่อไปอ่ะตัวนี้นะคะก็คือไม้เมตร สุดท้ายก็คือสายวัดชนิดตลับนั่นเองนะคะ อ่ะจะเห็นได้ว่าทั้งสี่ตัวนี้เนี่ยเป็นพื้นฐานที่เราควรที่จะรู้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาเอ่อลองดูว่าหนึ่งร้อยเซนติเมตรเนี่ยเออมันจะมีความยาวเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ให้ลองจินตนาการว่าถ้าไม้บรรทัด หนึ่งอันเนี่ย เออมันยาวสามสิบเซนติเมตรใช่ไหม แล้วถ้ามี ไม้บรรทัดสามอันอ่าเรียงต่อกันก็จะมีความยาวรวมกันเท่าไหร่คะ เก้าสิบเซนติเมตรแล้วใช่ไหมเออลองจินตนาการนะ หรือถ้ามีไม้บรรทัดเหมือนอย่างเอ่อ ในตัวอย่างนี้นะคะ นักเรียนสามารถที่จะเอามาลองต่อกันอยู่ดูนะคะว่าหนึ่งร้อยเซนติเมตรเนี่ยมันจะมีความยาวประมาณไหนนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าหนึ่งร้อยเซนติเมตรเนี่ยอ่ามันจะมีความยาวใกล้เคียงกับ ไม้บรรทัดสามอันต่อกันใช่ไหมคะ ดังนั้นให้เราจำไว้เลยว่าหนึ่งร้อยเซนติเมตรเนี่ย จะเท่ากับ อ่าหนึ่งเมตรนั่นเอง ตัวนี้เราจะต้องจำด้วยนะคะอ่าหนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตรอ่า ไปดูตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าทีวีหนึ่งเครื่องเนี่ย ถ้าเราอยากวัดความยาว ฝั่งนี้นะคะ ควรจะใช้เครื่องมืออันไหน เออ ตัวนี้นะคะ เราจะเรียกว่าสาย ตลับนะคะ ชนิดตลับนั่นเอง ใช่ไหม สายวัดชนิดตลับนะคะ เราสามารถที่จะวัด อ่า ตัวนี้ฝั่งนี้เราจะเรียกว่าความกว้างนะคะ ถ้าความกว้างหนึ่งร้อยเซนติเมตร อ่า จำได้ไหม อ่า ดูหัวมุมเลยค่ะ หนึ่งร้อยเซนติเมตร เท่ากับหนึ่งเมตร ดังนั้นครูถามว่า เราควรจะใส่เลขอะไรไปตรงนี้คะ กว้างหนึ่งร้อยเซนติเมตร แสดงว่าเราจะใส่เลขหนึ่งเข้าไปถูกไหมคะ เพราะว่าหนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตรถูกไหม อ่ะ แล้วเราจะใส่อะไรล่ะ อีกช่องหนึ่ง ก็คือใส่ศูนย์ไปเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีเศษถูกไหม อ่ะ มาดูส่วนที่เป็นความยาวกันนะคะ คือส่วนตรงนี้ ถ้าเราวัดได้ยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะคะ หมายความว่ามันจะยาวกี่เมตรกับอีกกี่เซนติเมตรคะ ดูยังไงเอ่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรใช่ไหม มันก็คือกี่เมตรคะ หนึ่งเมตรนั่นเองใช่ไหม เพราะว่าหนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตร ดังนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรก็จะมีค่าเป็นหนึ่งเมตร อ้าว แล้วอีกเท่าไหร่ล่ะ ก็คืออีกยี่สิบเซนนั่นเองที่เหลือใช่ไหมคะ จะเห็นได้ว่าหนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตรเนี่ยเราสามารถที่จะเขียนได้ในลักษณะนี้เลยนะคะ มาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตู้เย็น ตู้เย็นเนี่ยเรามีกันทุกบ้านอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วเวลาเราจะวัดความยาวเนี่ยเราจะใช้อะไรไปวัดลูก ไม้บรรทัดได้ไหม เออลำบากไหมคะ ในเมื่อไม้บรรทัดมันตัวเล็กนิดเดียวใช่ไหม วัดได้ไม่เยอะใช่ไหมคะ ดังนั้นเราควรที่จะใช้อะไรลูก สายวัดชนิดตลับใช่ไหม เออ เพื่อความสะดวกถูกไหมคะ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าตู้เย็นเครื่องนี้นะคะ วัดความสูง อ่า เราจะเรียกความสูงนะ สูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร ถามว่าเราสามารถที่จะเขียนให้อยู่ในรูปแบบนี้ได้ไหมคะ เออ หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร มันคือกี่เมตรเอ่ย มันคือหนึ่งเมตรกับที่เหลือนะคะ ที่เหลือก็คือห้าสิบเซนติเมตรนั่นเอง ใช่ไหม ไม่ยากเลย ถูกไหมคะ อ่ะ แล้วส่วนตรงนี้ล่ะ อ่า ความยาวตรงนี้ล่ะ ถ้าเราวัดได้ยาวหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตร เราสามารถที่จะเขียนได้ว่ายังไงเอ่ย อ่า ตอบสิ มันคือหนึ่งเมตรกับอีกเท่าไหร่คะ สิบเซนติเมตร อ่า ยังจำได้ไหมเอ่ย ก็คือหนึ่งร้อยเซนติเมตร จะเท่ากับหนึ่งเมตร นั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไป ตัวต่อไปที่เราจะต้องจำไว้เหมือนกันนะคะ ก็คือ หนึ่งพัน เมตร โอ้ เยอะมากเลยใช่ไหม หนึ่งพัน เมตรเลยนะลูก ถามว่ามันจะเท่ากับ เออ หนึ่งกิโลเมตร อ้าว แล้วมันคืออะไรล่ะ อ่ะ ไปดูตัวอย่างที่สามารถเห็นชัดได้เลยนะคะ ก็คือถามว่า ระยะทางจากบ้านถึงสนามกีฬา เออ ไกลไหม มันคือความยาวที่เยอะมากเลย ถูกไหมคะ อ่า ระยะทางจากบ้านถึงสนามกีฬา อ่า ถ้าสมมุติว่าถนนเส้นนี้นะคะ เราวัดได้ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ เมตร อ่า หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ เมตรเลยนะคะ แล้ว อย่างที่เรารู้เมื่อกี้ก็คือ หนึ่งพัน เมตร เท่ากับ หนึ่ง กิโลเมตร ตาม เอ่อ มุมซ้ายเลยนะคะ แล้ว หนึ่งพัน เมตรเนี่ย มันเท่ากับ หนึ่ง กิโลเมตร ใช่ไหมคะ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องเติม เอ่อ ในช่องเนี่ย ในช่องว่างเนี่ย อ่า มันควรจะเป็นเลขอะไรลูก มันควรจะเป็นเลขอะไรคะ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ เมตร มันก็คือ หนึ่ง กิโลเมตร กับอีกเท่าไหร่เอ่ย ห้าร้อยสี่สิบ เมตร นั่นเอง อ่า เห็นไหม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไป อ่า ถ้า ภูมิ อ่า ว่ายน้ำไปและกลับ อ่า ครูขีดเส้นใต้นะคะ ไปและกลับหนึ่งรอบ ได้ระยะทาง กี่เมตร อ่า สระว่ายน้ำนะคะ เขากำหนดมาว่ามีความยาวนะคะ หกสิบ เมตร หกสิบ เมตรนะคะ แล้วแค่ไปอย่างเดียวเนี่ย มันคือเท่าไหร่เอ่ย อ่า ไปก็คือ หกสิบ ใช่ไหมคะ แล้วกลับก็คือ หกสิบ เหมือนเดิมใช่ไหมคะ ดังนั้นระยะทางเนี่ยมันคือ สอง ตัวนี้มาบวกกันนั่นเอง ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ลูก หกสิบ บวก หกสิบ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองใช่ไหม หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะคะ อ่ะ แล้วถ้า อ่า คำถามตรงนี้นะคะ ต้องโฟกัสนิดนึงนะลูก ถ้าภูมิว่ายน้ำไปและกลับนะ ยี่สิบ รอบ เออ เรารู้มาว่า หนึ่งรอบเนี่ยมันได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ถูกไหมคะ หนึ่งรอบนะ ได้ยี่ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร แล้วถ้า ทำแบบนี้ ยี่สิบ รอบ เออ ยี่สิบ รอบเลยนะ เราจะเอา เราจะหาคำตอบได้ยังไงลูก อ่า ติ๊กต็อก หาได้ยังไงคะ ก็คือเอา หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปคูณกับ ยี่สิบ นั่นเอง อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็คือระยะทางหนึ่งรอบใช่ไหมคะ แล้ว ยี่สิบ ก็คือ ยี่สิบ รอบนั่นเอง ดังนั้นคูณกันแล้วได้เท่าไหร่เอ่ย คูณกันแล้วได้ สองพันสี่ร้อย เมตร อ่า แล้ว สองพันสี่ร้อย เมตรเนี่ย มันคือกี่กิโลเมตรคะ มันคือกี่กิโลเมตรลูก ก็คือ สอง กิโลเมตร ถูกไหมคะ กับอีกเท่าไหร่ สี่ร้อย เมตรนั่นเอง อ่า ไม่ยากเลย ใช่ไหมคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็ subscribe ช่องครูดาด้วยนะอ่ะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะลูกอืมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ